วันนี้มาเก็บตกสิ่งก่อสร้างเทียร์สามนะครับ มาดูว่ายังไม่ได้สร้างอะไรบ้าง ผมยังไม่ได้สร้างไอ้ตัวนี้ Synthesis Bench มันทำอะไรได้หาพวกระเบิดเหรอ อันนี้เอาไว้ทำอะไร แล้วก็อันนี้โดรน โดรนนี่แบบว่าใช้ได้ทีเดียวแล้วก็พังหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลใน Google ครับโต๊ะนี้ขึ้นมาก่อน แน่สร้างมาแล้ว ต้องใช้ไฟฟ้าไหมเนี่ย อ๋อ ใช้หลอมแร่ Eclipse นี่วัตถุทำระเบิดมั้ง ชื่อมันเป็นระเบิดแต่ว่าลูกมันเป็นปืน อ๋อ นี่ไงมันต้องการไฟฟ้าด้วย กดตัว G แล้วก็กดตัว X ต้องการไฟกี่วัตต์เนี่ย หกวัตต์ มีพอไหมนี่ น่าจะพอแหละ ต่อไป Vending Machine เอาไว้ทำอะไร นี่อยู่นี่ ไอ้ใช่ตู้ขายของหรือเปล่า อ๋อ ต้องต่อสายไฟ ใช้ไฟสองวัตต์ เอาไหม ใส่น้ำเข้าไปหนึ่งขวด อ๋อ แลกเปลี่ยนเป็นไอเทมก็ได้ อ๋อ โอเค แลกเปลี่ยนเป็นไอเทมก็ได้ เป็น Energy Link ก็ได้ แล้วถ้าจะยกเลิก อ๋อ Remove โอเค อันนี้เป็นตู้ขายของ ทุบทิ้งก่อน อันต่อไป Wish Machine เครื่องอธิษฐาน เอาไว้ทำอะไร Wish Machine ต้องการไฟฟ้าไหม อ๋อ ไม่ต้องการไฟฟ้าใช้ได้เลย กด F Make a wish กด H how to get อ๋อ อันนี้คือการบ้านสินะ ให้มอนมาบุก อันนี้ซีซั่นของวันซีซั่น โอเค แล้วมันอธิษฐานอะไรได้ โอเค ไม่อธิษฐานอะไรทั้งนั้น แล้วก็ตัว G Blueprint Shop อ๋อ สามารถซื้อได้โดยตรง อันนี้ อันนี้แรงสุด ชื่อปืน เอ ดับเบิลยู เอส สามสามแปด มาดูในหน้าบูปินสิ โอเค ไอ้ปืนเนี้ยแหละ อันนี้มันเป็น damage ของ tier ไหนเนี่ย ซื้อไปเลยดีไหม ซื้อไปเลยดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวรอ tier สี่ค่อยครับ tier สามใช้ปืนเก่าไปก่อน อ๋อ นี่ไงผมปลดล็อกแล้ว แรงสุดในนี้ละ ก็ย้ายตู้นี้ไปไว้ที่ดีๆ ต่อไป อันนี้ อันนี้ตู้กระจกใช่ไหม น่าจะใช่ เรียนไปก่อน แล้วมันจะสร้างตู้กระจกได้สิบอัน เดี๋ยวลองดูซิ โอเคได้แค่สิบอัน ใส่ตัวที่ต้องการเข้าไป ใส่ดิกบี้ ดิกบี้บอยเข้าไปอีกตัว จะได้ขุดแร่ได้เยอะๆ ผมยังไม่มีผึ้งเลยเนี่ย ผึ้งมันช่วยทำฟาร์ม เดี๋ยวค่อยไปจับ อ๋อ ไอตัวนี้เอากวาดบ้าน การ อ๋อ พวกนี้ต้องการไฟฟ้าด้วย ต่อไฟให้มันก่อน ตัว B X ใช้กี่วัตต์เนี่ย ศูนย์วัตต์ โอเค เดี๋ยวนะ อ๋อ มันมีสายไฟที่เชื่อมได้สูงสุดด้วยเหรอ เออ ถ้าเราต่อกันตรงๆล่ะ เดี๋ยวขอจัดการสายไฟใหม่แป๊บหนึ่ง ถ้าเราต่อจากตรงนี้ เข้าตรงนี้เลย อ๋อได้ ต่อตรงนี้เข้าตรงนี้ ต่อตรงนี้เข้าตรงนี้ ได้ใช่ไหม ได้แหละ ก็ตัดไฟตรงนี้ก่อน มีอีกเส้นนี้โผล่มาตรงนี้ ตัดตรงนี้เลย กดตัว R แล้วก็เชื่อมตรงนี้ เอาไม่ได้เหรอ อ๋อ เครื่องนี้ เครื่องนี้ กดตัว X เชื่อมมาตรงนี้ เชื่อมตรงนี้ โอเค แล้วก็เชื่อมไอ้ตัวนี้เข้ากับตู้กระจก มีตัวไหนต้องการไฟฟ้าอีกบ้าง ตัวนี้ก็ต้องการไฟฟ้า X เห็ดก็ต้องการไฟฟ้า ตัวนี้ต้องการไหม ไม่ต้องการ แต่เอาจริงๆ ต้องการหรือไม่ต้องการเราต่อไปก็ไม่มีผลอะไรนี่ เพราะมันใช้ไฟแค่ศูนย์วัตต์ เฮ้ย ไม่ใช่ ห้าวัตต์ ไฟฟ้าพอไหมเนี่ย สามวัตต์เช็คถูกแล้ว กดตัว B ดูได้ไหม เนี่ยไอเวลากดตัว B ดูมันเขียนว่าศูนย์วัตต์เนี่ย แต่พอกด F เข้าไปดูที่ตู้กระจกมันบอกว่าสามวัตต์ อันนี้ห้าวัตต์ นั้นมีอุปกรณ์ไหนที่ไม่ใช้ไฟบ้างเนี่ย นี่ไงไอ้เครื่องกรองน้ำนี่ใช้ไฟไม่ได้ เราต่อไฟให้มันหรือยังต่อแล้ว ต้องสร้างโซลาร์เซลล์เพิ่ม ก็ต่อสายไฟ ใช้ได้ยัง โอเคทำงานแล้ว แล้วพวกนี้ล่ะ โอเคไฟฟ้าพอแล้ว ต่อไป อันนี้อะไร ขยายบ้านเหรอขยายพื้นที่บ้าน เรียนเลย ทำไมเรียนไม่ได้ อ๋อเมื่อกี้บั๊กอะไรไม่รู้กดไม่ได้ เรียนแล้วทำไงต่อ ไปที่ terminal กดตัว H Level up ไม่ได้เหรอ ติดเหรอ ติดอะไรผมอยู่คนเดียว หรือว่ามันติดถนน เป็นไปได้ เดี๋ยวลองย้ายไปข้างๆกัน คือขยับมาตรงนี้แล้วน่าจะขยายได้มั้ง ถ้าไม่ได้นี่รออีกสิบนาทีเลย ตัว H นี่ไงขยายได้แล้ว เมื่อกี้น่าจะติดถนน อ๋อ ขนาดบ้านกว้างขึ้น เกลียดปูพื้นจังเลย โอเค อันต่อไป อันนี้เป็นเกี่ยวกับบ้านทั้งหมดเลย อันนี้อะไร Designer Workstation เรียนลองสร้างดูซิ นี่อยู่นี่ ครับสองสิ่งนี้ ใช้อะไรอ่ะ Formula Blueprint Fragment หาจากไหน ย่อย Blueprint หาได้จากการย่อย Blueprint แล้ว Blueprint หาจากไหน วิธีย่อยกดตัว G อ๋อ เฟอร์นิเจอร์ที่เราเปิดได้ตามกล่อง อันนี้คือ Blueprint เหรอ มันก็ เอามาใช้ได้ไหมอ่ะ ไม่เคยสนใจเลย กดตัว F สิ อ๋อ กดตัว F แล้วมันจะสามารถเอามาสร้างได้ มันมีอยู่ในตัวนานแล้วแต่ไม่ได้สนใจเนี่ย อ๋อ หมดแล้วมั้ง อุปกรณ์ tier สาม สิ่งก่อสร้าง tier สามหมดแล้วมั้ง ขาดป้อมปืนที่ว่าจะยังไม่ทำ เดี๋ยวรอ tier ห้าทีเดียว แล้วก็ทำป้อมปืนใหญ่ทีเดียว ขี้เกียจสร้างบ้านหลายรอบ หมดละคลิปนี้